มา
ยางมันติ่นมาวะ
อันไหนติดไหมดิ
มันเราเครื่องมันเบิ่งดิ
มันบ่เศร้าหยดติ
เอามันหาเราดิ
น้ำมันหยด ติ้งติ้ง
ยังมัน
ฮะ
น้ำมันน้ำมันน้ำมัน
เอากลับบ้านบ่ ไป เป็นไง เสียงนิ่มไหม FC ถ้าจะให้นิ่มกว่านี้ก็ต้องดับเครื่องไว้แล้วแหละ
ฮะ
อ๋อ มันหยดตรงนี้เหรอ แกว่าให้เปลี่ยนอะไรใหม่นะเมื่อกี้
นี่เปลี่ยนตัวนี้ไหม
ทำไมอ่ะ ทั้งคู่เลย เอาเราซื้อมาใส่อย่างสัน
ฮะ
แล้วซื้อมาใส่ทำไม
ทำไม
เอาก็ว่าให้เปลี่ยน
ก็เปลี่ยนแล้วเดี๋ยวนี้
อ๋อ คิดว่าให้เปลี่ยนอีก โอ๊ยไปเมื่อกี้ก็ไม่ได้ซื้อน้ำยามา
ทำไม
น้ำยามาขัดน้ำมันนะ
ซื้อมาแล้วไม่เห็นไปซัก
อ๋อเหรออ๋อไอ้แกลลอนอันนั้นน่ะเหรอ
เดี๋ยวพาไปรอครับ
ไปค่ะ รับน้องกลับบ้าน เป็นไง ไม่อยากจะคุย พอแล้วเปลืองน้ำมัน
บ่วูบมันวะรับประกันคุณภาพมาลูกพี่
คิดว่านะ <laughs> ช่างบอกว่าคิดว่านะ
ที่งานเนาะ
เดี๋ยวมันเครื่องอีกก่อน
ตัวเบิ่งเลยนะ
เขาให้ใส่10 ลิตร
เขาว่า
เขาว่า
อ๋อ
ถังหนึ่งมันแค่5 ลิตรไม่ใช่เหรอ
อืม ก็ซื้อมาสองถังเลย
ออกมาแบบหน่อยตาย เก็บตู้น้ำ
อื้อหือ เหนียวได้ใจ ถ่ายมันไหลก่อนทีละหัวนะ ไป
เอาเข้าสู่เขาครับ
ฮะ ปิดดีๆ ไม่อยู่ <laughs> นี่เธอต้องดันมาข้างหน้าหน่อยนึง
เดี๋ยว
ไม่ของเนี่ย
เออ อยู่ละ
เดี๋ยวไปเตรียมอยู่
อันนี้แบตใครในแบตเขา
เวลาคนนี้
แบตอะไรอ
แบตห้อง
แบตเจ้าผู้ชายอยู่
เอาอันนี้มันแบตไฟวะ
ถ้ากับว่าอยู่ของเขามันยาวปานนี้ดิ อ๋อ มันวางเกิน
ของเกิดมันดังคือหรือ ชาอยู่ โปรแกรมรถไป ลองเลย
ฮะ
เดี๋ยวรถไปเลยบ่
เอารถไปล่องจ้ะ
เดี๋ยวติดเปลี่ยนอะไรกันตัวใหญ่ ลองว่าผมแบตผม
เอาแบตกูบ่เด้อ
หืม อิหยัง
เอาแบตกูบ่
แบตใด
แบตเงา
เพื่อนกันบ่
ไป
<laughs> 2,000บ่
แป๊บมันอยู่ไหนลูกพี่
อะไรนะ
แป๊บมันไปไหนหมด
เอาอยู่ในบ้านเขาห้องไว้อยู่
แป๊บมัน
ทางครับเรามีอยู่
นั่นแหละอยู่ตรงไหนนะ
เอา
อ๋อ แป๊บมันสองอันที่เอาออก จากตรงนี้ตอนแรกมันจะมีแป๊บสองอันยาวๆ เราจะเอาน้องไปอาบน้ำนะคะ ซื้อน้ำยามาแล้ว ซื้อน้ำยามาขัด
เดี๋ยวขันส่งเขา
โอ้โห <laughs> ตกใจ ตกใจหมกเลย อ่ะมันดับตรงนั้นไม่ได้เหรอ สงสัยเราต้องทำที่ดึงดับเหมือนรถเกี่ยวซะแล้ว ดึงดับ ดึงดับ <laughs> อ่ะมันมีที่ขันอยู่เหรอ เอามันไหนน้องก็ไม่เห็นสัน
คือบุดีพ่อ
คิดดูว่าเขาเอาวางทิ้งไว้อะ จนว่ามันจมดิน
ระวังเด้อมันจะทับตีนนะ
ทับแปะ
เป็นยังไง ที่ไปลองใส่
นี่หน้า
หัวออกใส่ใส่
นี่ยัง
ใส่ปีนว่าตอนถอดออกเท่ไอ้นี่ใส่
ยังหัว
มันคือหยดออกอย่างสั่น
ใส่ ด่าก่อนนะ
นี่ไง
แล้วก็เปิดไว้อยู่ตัว
ไม่ได้เปิดออกว่ามึง
ต้องให้ช่างใหญ่จัดการ
อันนี้มาตรงนี้
เข้ามาถอดโต๊ะนี้เลยดีกว่านี้เนาะ
มันหัวน่ะ มันหัว
ถอดออกมาเลย
มันหยดติ๊กติ๊กติ๊กออก
เร็วเกิน เกือบแทงกุญแจไปนั่นมาเดี๋ยวมันนั่น
มีแต่ดินเถอะ มีแต่ดิน ไม่ได้ล้างบ่
เอา หกหกหมดแล้วนั่น
หัวไหม หัวไหม
เก็บของกลับบ้าน อะไร